ค่ะวันนี้มดจะพามาสอนวิธีการเชื่อมต่อหน้าจอนะคะ หน้าจอกับหน้าจอ Android ของเรานะคะ เราก็เริ่มมาที่นะคะ กดที่ตั้งค่านะคะ ค่ะ มาที่บลูทูธค่ะ แล้วก็กดที่เพิ่มอุปกรณ์นะจ๊ะเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เราก็กดที่การค้นหาอุปกรณ์ วันนี้มดถ่ายคลิปเองอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เราก็มาที่หน้าจอของเรา แล้วก็กดที่บลูทูธนะจ๊ะ กดเปิดบลูทูธของเราก่อนนี่ ให้มันค้นหานะคะนี่ค้นหาไม่เจอเพราะว่ามดเพิ่งเปิดบลูทูธนะคะ อยากให้เขาค้นหานี่ เราเจอกันแล้วก็คือ vivo นะคะ vivo สองพันสิบแปด นะคะของมดเราก็กดเชื่อมต่อนะคะจับคู่ก็จะขึ้นมาทั้งหน้าจอโทรศัพท์และก็หน้าจอของจอนะคะ แล้วก็กดตกลงของเราแล้วก็มากดจับคู่นะคะ นี่จับคู่สำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถฟังเพลงนะคะ ผ่าน นี้ได้เลยนะคะเวลาเราเปิดบลูทูธแล้วก็สำคัญนะคะก็จะมาสอนวิธีการ cast หน้าจอหรือการสะท้อนหน้าจออัจฉริยะนะคะแล้วก็มาที่ตั้งค่าใหม่นี่ในปุ่มนี้นะคะเราจะพามาดูปุ่มนี้นี่แล้วก็กดตรงนี้เลยนี่การ cast หน้าจอส่วนมาที่หน้าจอมือถือของเรานะคะเลื่อนลงมาให้เรามากดเปิด Wi-Fi ก่อนเปิด Wi-Fi นะคะเปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บนี่เราก็จะมาเลื่อนหาในโทรศัพท์ของเราแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันของมดมันจะขึ้นคำว่าการสะท้อนหน้าจออัจฉริยะนะคะแล้วก็มากดการสะท้อนหน้าจออัจฉริยะนี่ข้างล่างมันจะขึ้นคำว่าการ cast หน้าจอไม่ได้เชื่อมต่อเราก็กดเข้ามานี่ กดเข้ามาเปิดนะคะ มันจะขึ้นคำว่า Car Audio ให้นะจ๊ะ นี่นี่กำลังเชื่อมต่อนี่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นให้เรากดตกลงในการเชิญการเชื่อมต่อนะคะนี่แล้วก็กดตกลงไปได้เลย โอเค ให้มันเชื่อมต่อกันนะคะ ระหว่างรอการเชื่อมต่อเราก็มาเข้า YouTube รอ นี่นะจ๊ะก็จะขึ้นเรียบร้อย นี่ นี่นะคะเราก็จะสามารถดู YouTube ผ่านหน้าจอได้ง่ายๆแล้วนะคะนี่ดูหนังฟังเพลงแต่ว่าการเชื่อมต่อจอนี้จะทำได้เฉพาะเวลาที่รถจอดนะคะ เวลาเราเอาเบรกมือลงนะคะ จอก็จะไม่สามารถที่จะฟังเพลงผ่านตรงนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมดตะนอยด้วยนะคะ